ทำยังไงล่ะคะ มันก็คือเป็นเสื้อเรานี่แหละค่ะ ลูกมาแล้วก็คว้านขึ้นมาบนนี้เลย <laughs> ฟานมันขึ้นมาเลยด่างนี้มันจิงโจ้ล่ะค่ะ แกงกรูแกงกรู
ยังอยู่มี่
เหม็นหอมอะไรก็หอมกันไปอย่างนั้นแหละ หัวหอมหัวกระเทียมของแม่เนี่ยนะ หน้ายังไม่ล้างเลยแม่หอมลูกไปแล้วแต่ลูกก็เช็ดหน้าเช็ดตัวไปแล้ว สวย ลูกเทวดาของแม่เทวดาของแม่ Good morning Saturday โอ้โหอีแม่ก็จะ Good morning Saturday อีลูกก็จะบอก Good night เงี้ยเหรอลูกเหรอ เมื่อคืนทำอะไรกันล่ะลูก ไม่ได้รับได้นอนกันเลยเหรอลูกเหรอ
ยังวิ่งเล่นนะมี่
เล่นเกมทั้งคืนละมังเนี่ย ใช่ไหมคะลูก เล่นเกมทั้งคืนกับน้องเบลเหรอลูกเหรอ
ยังเล่นกับน้องเบล
เช้ามาก็ง่วงเลยเงี้ยลูกเหรอ
ยังง่วงตอนเช้ามี่
จะสวัสดีตอนเช้านี่ก็คือ good night ของน้องนุ่นนะลูกอ่ะ น้องนุ่นไม่หลับไม่นอนนะลูกแม่ไม่ได้ยินอะไรเลยเมื่อคืนเนี่ยหลับสลบ เลย แต่ตื่นมานี่ ผ้าปูโต๊ะเอียงไปนู่น ดีนะมันมีของหนักๆไม่งั้นก็ถ้วยโถชามหกกระเมนแตกอีก เดี๋ยวนุ่นจะบอก FC ว่าหนูจะ good night แล้วค่ะเหรอลูกเหรอ ไม่ได้นอนเนี่ย <coughs> ทั้งคืนไม่ได้นอนเลยเหรอลูกเหรอ ทำอะไรกันบะ
นี่ฟ้าบ้านนี่มีไง
ป้าบ้านยังไงอะ ฮะอย่างยืน
ก็เชิญน้ำเบลเล่นแล้วก็จะได้ตื่นตาเจงเฝ้าบ้านไงโคมคามโคมคามไม่ได้ยินหรือ
ไม่ได้ยินอะไรเลยรับ <laughs> ดูสิคะเนี่ย บอกก็มาทำอะไรก็ไม่รู้ดิ เนี่ยพอแม่กินข้าวอิ่มเขาก็มาดังนี้นะคะลูกคนเนี้ย ทำตัวเป็นเด็กน้อย เนาะเนี่ยเดี๋ยวก็หนวดหลุดนะแม่จะเอาไว้เป็นสิริมงคลเขาว่างั้นนะเขาหนวดหนูเยอะด้วยเนี่ย <laughs> เอาหลุดได้แม่จักเส้นเนี่ยไม่ได้ค่อยๆลูบก่อน เขาบอกอย่าไปตัดนะโอ้ไม่ตัดหรอกค่ะ ไม่ต้องเอาหนวดแล้วค่ะเอาตัวมันนี่แหละสิริมงคล <laughs> หนวดเนื้อมันจะเก็บมันไว้จะเก็บตัวมันไว้นี่แหละ อย่างนี้ น่ารักเนาะ ทำตัวน่ารักนะปีนรั้วไป3 รอบนะ จับลงมา3 รอบนะ แบบนี้ดื้อใหญ่เลยแหละ แล้วสมัยพี่เจนอยู่พี่เจนก็ปีนไงไม่ได้ปีนนั่งดูเขา สมัยนี้ คิ้วหนูเหรอไอ้เจ้าโบนั่งดูปีนไม่ได้แล้วท้องแตก ปีนไม้นอนน้องล่วงตุ๊บ <laughs> น้องมึงอะ มันกินเยอะพุงโต เอาหนูนอนไปไม่จะกล่อม โอ้ระหี ไปแล้วเหรอคะ สวัสดี FC ก่อน สวัสดีค่ะ วันนี้วันเสาร์เอากระเป๋าไปใส่กระปุกนะคะ แต่เมื่อวานวันศุกร์เอากระปุกไปใส่กระเป๋าก็ไม่รู้มันจะใส่กันทำไมไม่รู้กระปุกกระเป๋ากระเป๋ากระปุก นี่วันเสาร์เอากระเป๋าไปใส่กระปุก
นี่ยังไม่อยากกิน
วันนี้วันศุกร์เอากระปุกไปใส่กระเป๋า
ยังไม่หนู
ยังหวยแกก็เขาเต้นไงไอ้คนเต้นไปไหนเนี่ย เอากระเป๋าไปใส่กระปุกปิ้ว